สิ้นสุดการรอคอยพรหมลิขิตเดือนตุลาคมนี้มาแน่ กำหนดออนแอร์ชัด อเจ้าเตรียมกลับสู่อยุธยากันทั้งประเทศ นับว่าเป็นอีกหนึ่งละครภาคต่อที่ผู้ชมรอคอยกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต ภาคต่อของละครดังบุพเพสันนิวาส หลังกวาดเรตติ้งไปแบบถล่มทลาย จนมีกระแสให้สร้างภาคต่อจนเกิดเป็นละครพรหมลิขิต และล่าสุดทางด้านช่องสามนั้นก็ได้ออกมาเผยข่าวดีว่าขณะนี้พรหมลิขิตนั้นพร้อมกับการที่จะลงจอหลังจากการรอคอยมาอย่างยาวนานกับละครฟอร์มยักษ์รักโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์พรหมลิขิต ซึ่งเป็นภาคต่อของละครดังแห่งยุคบุพเพสันนิวาสที่ได้นักแสดงนำคู่ขวัญอย่างโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณีมาถ่ายทอดความสนุก เรื่องราวของหญิงสาวที่บังเอิญไปเจอกับหีบโบราณและสมุดข่อย ซึ่งเป็นมนต์กฤษณกาลีที่ถูกฝังเอาไว้ เมื่อแตะต้องทำให้ย้อนเวลากลับไปในอดีต ผลงานของผู้จัดหน่องอรุโนชา แห่งค่ายบอสแคสไทยเทเลวิชัน พบกันบนหน้าจอช่องสามเร็วๆนี้ และสามารถรับชมรายการพิเศษกว่าจะเป็นพรหมลิขิตได้ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ทั้งนี้คาดว่าละครพรหมลิขิตนั้นจะเริ่มออนแอร์ตอนแรกในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุธพฤหัสต่อจากละครเกมรักทรยศ จากนั้นจะเปลี่ยนเป็นทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เริ่ม สามสิบ ตุลาคมถึง สิบแปด ธันวาคม มีจำนวนความยาวถึง ยี่สิบหก ตอนกันเลยล่ะค่ะ ดูกันให้สะใจไปเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ